อย่าลืมว่าคุณเคยผ่านมาไกลแค่ไหน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมานั่งคุยกันใน DOOJAIJOURNEY ถ้าคุณกำลังมีวันที่เหนื่อยๆ หรือรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ไปถึงไหนเลย อย่าเพิ่งกดดันตัวเองนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ อย่าลืมว่าคุณเคยผ่านมาไกลแค่ไหน มีคนเคยพูดว่าอย่าตัดสินตัวเองจากวันนี้วันเดียว เพราะบางทีคุณแค่ลืมไปว่าตัวเองเคยผ่านอะไรมาเยอะมากแค่ไหน ลองคิดดูสิคะ คุณเคยเสียใจ เคยพลาด เคยร้องไห้แบบไม่คิดว่าจะลุกไหว แต่สุดท้ายคุณก็ผ่านมาได้ และคุณก็กำลังฟัง podcast นี้อยู่ และว่าคุณยังเดินอยู่ตรงนี้ นั่นคือความกล้าหาญในชีวิตจริงเลยนะคะ เวลาเรารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พอ ส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะเราขี้เกียจหรือไม่เก่ง แต่เพราะเรามองไปข้างหน้าเยอะมาก จนลืมหันกลับมาดูทางที่ตัวเองเดินมา คุณผ่านอะไรมาเยอะกว่าที่คุณจะจำได้ และคุณเก่งกว่าที่คุณให้เครดิตตัวเองไว้เสมอ ทุกก้าวที่คุณเดินผ่านมา ไม่ว่าช้าแค่ไหน มันพาคุณมาถึงจุดนี้ และคุณสมควรจะหยุดขอบคุณตัวเองสักครั้งค่ะ มีเรื่องอะไรในอดีตที่ตอนนั้นคุณคิดว่าไม่ไหวแน่ๆ แต่วันนี้คุณผ่านมาได้แล้ว ถ้านึกออกขอให้คุณยิ้มให้กับตัวเองเลยนะคะ คุณเก่งมากแล้วจริงๆ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าที่เราจะค่อยๆเติมพลังให้กันไปอีกนิด ขอบคุณค่ะ